ได้ข่าวว่าวันนี้มีสนามเด็กเล่นจัดใหม่ชายเกิลเพิ่งเลิกเรียนมาน่ะ เลิกเรียนแล้วก็ต้องไปสนามเด็กเล่น เปิดใหม่ก็ต้องไปเจิมหน่อยไปประเดิมคนแรกของเมือง เอว่าแต่ทุกคนเวลาทุกคนเลิกเรียนแล้วน่ะ เล่นที่สนามเด็กเล่นที่ไหนหรือที่โรงเรียนรอพ่อแม่มารับหรือเปล่า ปกติแล้วเวลาเล่นสนามเด็กเล่นทุกคนเล่นเครื่องเล่นอะไรกันบ้างน่ะ ชายเกิลนะเม ที่เมืองนี้มันไม่มีนะก็เลยแบบว่าเล่นอะไรดี แต่ว่าจะรู้ก็ต้องไปดูก่อน นี่ทุกคนใครชอบเล่นอะไรก็คอมเมนต์มานะ ส่วนตอนเนี้ยชายก็ต้องรีบไปเพื่อที่จะเป็นคนแรกที่ได้ประเดิมสนามเด็กเล่น <laughs> เอ้า บันนี่เธอทำอะไรอยู่น่ะ แต่ถ้าบอกบันนี่บันนี่ก็จะรู้สิว่าชายก็จะไปสนามเด็กเล่น อ๋อ งั้นแอบไป แอบไปดีกว่าแอบไปแบบไม่บอกให้ใครรู้แอบไป
อ้าว ชายเกิลไปไหนนะ
แอบไป ไม่มีใครเห็นนี่นะ
ชายเกิล ชายเกิล ไม่สนใจเลยแฮะ
เธอเรียกฉันเหรอ
นี่เลยรถใหม่นำเข้ามา2 คันเอามาแบ่งกันเล่น ไม่มาเหรอ
เอ้า
ปกติจะมานะ เอ๊ะไม่มาก็ไม่เป็นไรขับไปเล่นหน้าตึกด็อกเตอร์ดีกว่า
เอ้า เธอจะไปทำอะไรหน้าตึกด็อกเตอร์เหรอ
ไปขับรถเล่น
เอ้าบันนี่เหมือนจะรู้แฮะ ว่าตรงนั้นมันมีสนามเด็กเล่นน่ะ โอเค เฮ้ได้รถใหม่ทุ่นแรงก็ดีแฮะ นี่บันนี่เธอรู้หรือเปล่าตอนแรกว่าจะไม่บอกแต่บอกก็ได้บันนี่แบ่งเครื่องแบ่ง
โอ้
รถบัมให้เล่น <laughs> เป็นแบบรถบัมน่ะ เอามาบัมกัน
ว่าไงชายเกิล
มีเครื่องเล่นมาใหม่น่ะสวนสนุกใหม่ของเมือง
โอ้บันนี่รู้แล้วแหละ ด็อกเตอร์เขาประกาศข่าวบอกทั่วเมืองเลยเด็กทุกคนน่าจะมาอยู่ตรงนี้กันหมดนะก็คือเราสองคนน่ะเฮ้
เด็กทุกคนของเมืองจริงด้วยแฮะก็มีแค่เราสองคนนี่นาโอ้รถติด รถติดในช่องแคบ
โอ้รถไม่ได้เยอะแต่รถยังติดแปลกแฮะ
ใช่รถไม่เยอะแต่รถติดน่ะเพราะถ้ารถไม่ติดมันก็จะขับไม่ได้เฮ้ยฉันบอกว่า
ว้ายมุก5 บาท10 บาทก็ว่ากันไป
โอ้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 เลย
แต่ก็เธอขับเป็นปะเนี่ย
เป็นจะงอกจะแงกน่ะ
โอ้ให้ตายเดี๋ยวเสาไฟก็อยู่ของมันอยู่ตรงนั้นเธอก็ชนหลายรอบแล้ว
ชื่อ
ฉันว่าไม่ให้เธอเล่นแล้วอันนี้รถน่าจะพังอ้าวเยอะแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ๊ะ
เก็บเลยอย่างงี้เก็บเลยเก็บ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  ไม่เล่นแล้ว
เอ๊ะ
เก็บเลยไม่เล่นแล้วอันตรายมากขับรถไม่เป็นแล้วมาขับอยู่บนถนนทุกคนอย่าทำตามชายเกิลนะ
ฉันก็ขอขับเล่นในสนามเด็กเล่นอย่างเดียวก็พอแล้ว
อุ้ย ก็ไม่บอก สนามเด็กเล่นที่นิดเดียวจะขับได้ไงขนาดถนนที่ตั้งใหญ่ยังขับไม่ได้เลยนี่
<laughs>
ว้าวสนามเด็กเล่นปิดอยู่แฮะ มันจะเล่นยังไงอะ
เอ๊
โอ้เปิดแล้ว
ฮ่า
โอ้มีลูกบอลหลากสีด้วย
ใช่ นี่มีปล่องมาริโอด้วยน่ะ <laughs> เอ้ยชื่อเฮ้ย เอ๊ะ เอ้าลูกบอลที่แบบเป็นบอลลูนลอยขึ้นไปแล้ว
โอ้
เออเออฉันก็ขอจับลงมาเออเจอดูสิบันนี่เออ
ว้าว เจ๋งมากเลย
เอ๊ะฉันจะเก็บลงกล่องป่องมาริโอ เพิ่ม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 แล้วดูว่ามันจะเด้งขึ้นมาไหม
เอ้ย เอาลง เอาลงกล่องมาริโอเหมือนกัน
เอาเธอเล่นตามฉันนี่
เอาลงกล่องมาริโอ อ้าวก็ของเล่นมีให้เล่นน่ะ อะไรของเธอเนี่ย
เล่นด้วยกันก็ได้
ทุกคนเดี๋ยวนี้ชายเกิลเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นพวกหวงของน่ะ นี่ขนาดไม่ใช่ของเล่นของตัวเองยังหวงเลยนะดูสิ
เอา
นิสัยไม่ดีจ้ะไปเล่นอย่างอื่นก็ได้ไม่เล่นตามแล้วนี่ไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่าเออสไลเดอร์เล่นเป็นเด็กไปได้เล่นในเต็นท์ดีกว่าโอ้มีที่นอนด้วย
เอาแต่ว่า
สนุกใหญ่เลยโอ้โหโอ้ชายเกิล
แอบดูบนจาก ช่องนี้
ชายเกิลจะมาเล่น
เห็นไหม
ชายเกิลจะมาเล่นต้องปิด
อาจจะ
ช่องไม่ให้เข้ามา
ส่องทางนี้ส่องทางนี้
ส่องไปก็ไม่เห็นหรอก
เห็นทางนี้มันมีหลังคา
ปิดไม่ให้เล่น
ซันร
ว้ายู
ฟ
ตกใจหมดเลยนะเป็นพวกส่องคนอื่นเป็นพวกปาปารัสซี่
<laughs> โอ้ เจ๋งแฮะ
โอ้โฮสไลเดอร์สไลเดอร์นี่ก็น่าเล่นปีนสไลเดอร์อือตืดๆๆๆๆๆแล้วก็ลงทางปล่อง
อ๋อ
เอ๊ยปล่องนี้มันแปลกๆแฮะ
สไลเดอร์ สไลเดอร์ดูฉันเล่นไม่ได้น่ะ
เอ๊ะ ปล่องนี้มันลงไม่ได้แฮะอาลงทางสไลเดอร์แล้วกัน วีว <chuckles>
สไลเดอร์ดูมันเล็กไปสำหรับฉันน่ะเอ
นี่ เข้าใจฉันก็แต่ว่าปล้องนี้มันตันๆนะ
เอ
เอ๊มันเป็นท่อไหมปล้องเนี่ยท่อปล้อง เอ๊ะมันแปลกๆนะมันนี่ว่า
เอะ ตอนที่เธอขึ้นไปข้างบนมันไม่เอ้า
โอ๊ะ
เอ้าฉัน
ฉันก็
จะมาขึ้นเอ้าเอ้าเอะ
อาตาฝาดไหมเนี่ยอา เออ
เอะ
ๆตาฝาด ฉันว่าวันนี้เรากลับบ้านกันก่อนดีกว่านะแดดน่าจะแรงไปนะค่อยมาเล่นตอนเย็นอีกทีหนึ่งดีกว่าชายเกิล
เออก็ได้วันนี้เธอ ปิดแล้วซะงั้น
เอามาๆๆๆ ช่วยเราไปนั่งเล่นริมน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวแดดร่มๆเรามาเล่นอีกทีหนึ่ง
เอ อะก็ได้ก็ได้ จะว่าไปเลิกเรียนเร็วมันก็ดีเหมือนกันนั้นเนี่ยมีเวลามาทำกิจกรรม <laughs>
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้กุ้งกุ้ง
กุ้งดิ้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น
ได้กุ้งรอบนี้ ยอด
<laughs> กุ้งเต้น
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าการตกปลาเนี่ยมันสนุกเหมือนกันนะเนี่ยสนุกกว่าไปเล่นที่เครื่องเล่นอีก
จริงด้วยแฮะถึงฉันจะไม่ได้ตกแต่ว่าแค่ดูก็สนุกแล้วว่าเธอดูสิบันนี่กุ้งที่เธอตกได้น่ะมันสุกทันทีเลยพอขึ้นมาน่ะ
อะ ว้าว แดดแรงมากเลยนะเนี่ย
ใช่ฉันว่าโลกเรานี่ร้อนขึ้นทุกวันนะ
โอ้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 ได้ปลาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ โอ้เดี๋ยวฉันช่วยฉันช่วยตรงไหนตรงไหน อยู่ไหนอยู่ไหน บันนี่เธอต้องการความช่วยเหลือไหม
โอ้โอ้โอ้ โอ้ชุบโอ้โอ้ได้ปลาแล้วปลาแล้ว
ไหน เออ โอ้ไหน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 
โอ้ปลาดิ้นปลาดิ้นปลาดิ้นโอ้ยช่ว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 ยด้วย
เอาช่วยช่วยเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยช่วยช่วย โอ้จับแล้วโอ้ยมันดิ้นมันดิ้น
จับไม่ได้จับไม่ได้เอาวางไว้ข้างบนเออ
โอ้มันดิ้นโอ้ เดี๋ยวปลาไหลน่ะ
เรียบร้อยดูซิวันนี้เราได้กี่ตัวน่ะไม่ใช่ปลาไหลชายเกิล
เอ๋
ปลาตะเพียน
เคเค
อืมอร่อยมากเลย
ไหนไหนกุ้งก็สุกแล้วกินสักหน่อย
อืมกินเลยกินเลยชายเกิล ฉันว่าแดดเริ่มร่มแล้วนะ
อร่อย
เราปลาอีกสองตัวเรากินไม่หมดอ่ะกินหมดเฉย
อืม อืมอืมฉันหิวนะ
งั้นเราไปเล่นเครื่องเล่นกันต่อดีฝ่า
ใช่ มีเครื่องเล่นอยู่ที่เมืองมันก็ดีงี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
เออ
go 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 ว่าแต่ชายเกิลเธอไม่ลองเล่นบ้างเหรอสไลเดอร์สไลเดอร์น่ะ
<laughs> ก็ฉันรู้สึกว่ามันเล็กไปสำหรับฉันน่ะ
อืมมันสนุกนะ
เอ
นี่เดี๋ยวชายเกิลไม่ชอบเล่นเอองั้นเราไปเล่นอย่างอื่นก็ได้นะมีร้านขายของเดี๋ยวเราซ้อมกัน ซ้อมเล่นกันว่าเราเป็นอ่าชายเกิลเป็นผู้ขายนะเดี๋ยวบันนี่จะเป็นลูกค้าเองเนาะเพราะเมื่อกี้เห็นอยู่ว่ามันเป็นร้านขายของให้เราเล่นด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราจะแสดงบทบาทสมมุติกัน
ใช่ ดีมากเลยชายเกิลแค่พูดแล้วก็สนุกแล้ว งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าถึงแล้ว
<laughs> เริ่มเลยค่ะคุณลูกค้า
เออหายไปไหนเนี่ย
เอ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลงท่อดีกว่าอ้าวท่อก็หาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นลูกบอลกัน
หา เออเออ
ลูกบอลก็ไม่มีแฮะ
หายหมดเลยแฮะอะ
เต็นท์ล่ะอ้าวหายหมดเหลือแต่อันนี้ต้องเล่นแค่อันนี้เหรอ
เออ
ไม่เล่นได้ไหมอะ มันสำหรับเด็กนะใช่ก็แล้วมันเราตัวเราใหญ่ไปเนาะใช่ไหม
เหลืออันเดียวแล้วอ่ะ เออจากดูแล้วตัวเธอยังพอเข้าได้อยู่นะแต่ว่าตัวฉันมันแบบว่า
ขึ้นลำบาก เออ
เอเหมือนจะสูงไปน่ะ
แต่ตรงนี้มันไม่มีให้ลงท่ออะใช้ก็สไลเดอร์ท่อเนี่ย
ฉันว่าหรือ
ไม่มีให้ลงแฮะ
เขาเพิ่งเอามาใหม่แล้วยังไม่ได้เปิดปากท่อหรือเปล่าต้องเปิดปากท่อก่อนถึงจะเอาตัวลงไปได้
เปิดปากท่อเปิดยังไงนะ โอ้จริงด้วยปากท่ออ้าว
เอ้ ยโอ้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 เย้ยเย้ยปากท่อเย้ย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  อยู่ในตู้โทรศัพท์อยู่นะมันเลยไม่เห็น อีกว่าล่ะ ของจากด็อกเตอร์ไม่มีอะไรน่าไว้ใจได้เลยนะแล้วบันนี่หายไปไหนของเขาแล้วเนี่ย ชิ่งไวจังแฮกระโดดไปไหนแล้ว ดีนะมันไม่เห็นชายเกิลน่ะ ตู้โทรศัพท์ช่วยชีวิตของจริง เอ๊ะมันกำลังเดินมาเอ้ยมันเห็นหรือเปล่า ทุกคนว่ามันเห็นชายเกิลไหมแต่ดูท่ามันจะไม่เห็นแฮะ
โหมันน่ากลัวมากเลยแฮะ
เอ้าเสียง
ว้ายล่วงล่วงล่วง
เยอะโอ้เธออยู่ตรงไหนมา
อยู่บนยอดต้นไม้มาน่ะ ชายเกิลมันกลับไปที่เดิมแล้วเชื่อเรารีบวิ่งแล้วก็ปิดกรงดีกว่า
เอ้า ปิดเลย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 
นี่เท่านี้ เราก็รอดแล้ว มันออกมาไม่ได้แล้วเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้อเราต้องหาวิธีจัดการมันนะของเล่นแบบนี้เนี่ยเป็นภัยต่อเด็กไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็ผู้ใหญ่ด้วย
ใช่เลยไม่เป็นมิตรกับใครเลยน่ะโหยเมืองอุตส่าห์มีเครื่องเล่นทั้งทีก็แบบว่า เป็นแบบนี้อีกแล้วน่ะ
อ่า ฉันได้ระเบิดน้ำมนต์มาจากหลวงพ่อนะที่โบสถ์นะชายเกิลจัดการเลยไหมเขวี้ยงไปเลย ถ้ามันเป็นปีศาจร้ายมันต้องลงนรก
มันจะถูกจับ เอ๊ะ โดนไหม มันนี่เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมันเลยแฮะ
เฮ้ย มันไม่ใช่ปีศาจร้ายเหรอเนี่ยอีกลูกหนึ่ง ระเบิดน้ำมนต์
โอ้ โอ้
โดนแล้วไงชายเกิลนั่นไงปีศาจร้ายของแท้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าว ฉันว่ามันต้องเป็น
โว้ว
ปีศาจสิงเครื่องเล่นแน่ๆเลย
จริงด้วยแฮะ
เธอเคยดูหรือเปล่าตุ๊กตาแอนนาเบลน่ะ
เมืองนี้ต้องได้รับการปัดเป่า โอ้อลิซาเบลเหรอ
แอนนาเบลแอนนาเบล
อ๋อเคยดูแล้วทุกคนเคยดูไหมตุ๊กตาผีสิงอ่ะแล้วบันนี่มองไปที่ใครเนี่ยคิดว่ามีกล้องตรงนู้น <laughs>
<laughs>
ถ้างั้นถ้าเรารู้ว่าผีมีจริงก็มีจริงแค่นั้นแหละ บาย
ฉันก็แบบโอ๊ยรอฟังอยู่เลยว่าแบบเธอจะพูดอะไร ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะ